สวัสดีค่ะ วันนี้แบ่งปันค่ะ เรามาทำปลาส้มกินกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อปลาที่ เป็นเนื้อปลาขูดเรียบร้อยแล้วนะคะ คือ แต่ก่อนเนี่ยก็คือว่าแม่เนี่ยจะทำบ่อยมากเลย ก็จะทำเป็นปลาส้ม แต่ส่วนใหญ่ที่แม่ทำก็คือจะใช้เป็นปลาตะเพียน หรือไม่ก็เป็นปลากระบอกอะไรเงี้ยเนาะ สดๆนะนะ ทำแล้วก็จะสับ แต่ในความรู้สึกของเราคือว่าการสับเนี่ยมันยังมีกระดูกอะ่ะ เราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ในการกินเนื้อปลาแบบนั้นเราก็ไม่ค่อยชอบ แต่พอเราพอเรามามาอยู่กรุงเทพเนี่ยเขาก็จะมีแบบปลาส้มที่เป็นแผ่นๆน่ะนึกออกไหมอ่า ตอนนั้นนะไปที่ลพบุรีนะเขาจะมีนะมีปลาส้มที่เป็นห่อเล็กๆอ่ะ ก็ว่าเออมันกินแล้วมันก็ไม่มีก้างดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมดังนั้นก็เลยแบบ เอาขอสูตรแม่มา แม่ก็สอนให้มาทำนะคะ ก็แบ่งปันโดยการที่เราอ่ะจะมี อ่าส่วนผสมก็ไม่กี่อย่าง มีเนื้อปลานะคะ แล้วก็จะมีกระเทียม มีเกลือ แล้วก็มีผงชูรสนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ผงชูรสก็แล้วแต่นะคะ แต่ถ้าใส่นิดนึงมันรสชาติมันก็น่าจะแบบคือทำให้มันอร่อยขึ้นนะคะอืมประมาณนั้น แต่นี้ทำไมเป็นถึงเป็นสีข้าวแบบนี้ก็เพราะว่าไม่มีข้าวเหนียว ปกตินี้เขาก็จะใช้ข้าวเหนียวกัน อืม แต่เราก็เลยแบบใช้ข้าวไรซ์เบอร์รี่หรือข้าวกล้องข้าวอะไรเงี้ยผสมกันหลายข้าวเลย แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่สีมันอาจจะไม่ค่อยสวย แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยมาโขลกรวมกันนะคะ เอากระเทียม เอาเกลือ เกลือก็ควรจะใช้เป็นเกลือเม็ดนะคะ อ่า เพราะว่าในเกลือเม็ดเนี่ยมันจะมีสารไอโอดีนที่ปรุงแต่งน้อยนะคะ เออ มันเป็นสารไอโอดีนธรรมชาติ มันจะทำให้การหมักดองของเราอ่ะได้ผลดีนะคะ ไม่ ไม่ควรใช้เกลือที่เป็นเกลือที่เป็นเกลือป่นนะคะ อ่า นะคะ ก็ใช้เป็นเกลือเม็ดแทน เดี๋ยวอัตราส่วนที่จะใส่ไว้ใต้คลิปให้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็คือว่าเอาทุกอย่าง เป็นกระเทียม เกลือ ข้าว ผงชูรส ก็คือตำอะค่ะ โขก โขกให้มันค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึงนะคะ ประมาณอย่างนี้ นะคะ แล้วพอโขกรวมกันแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามา คลุกกับปลาเราได้เลยนะคะ คลุกกับปลาเราได้เลย เดี๋ยวจะขออนุญาตใส่ถุงมือนิดนึงนะคะ เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้ส่วนผสมทั้งหมดนะเข้ากัน ก็อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ เราจะนวด เราจะนวดเขาค่ะ นวดให้เขาเข้ากัน แล้วเราก็จะพักไว้ข้างนอกนะคะ ไม่ได้เอาใส่ในตู้เย็น เนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะคะ ว่าพอเรา พอเราคลุกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะนวดให้มันเข้ากันแบบนี้นะคะ มันก็จะเหนียว นะ มันก็จะเหนียวแบบนี้นะคะ เหนียวมาก ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเอามาพักไว้ในภาชนะนี้เดี๋ยวรอใบตองแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราอยากจะให้มันเป็นชิ้นแบบเป็นเหลี่ยมๆดีอะค่ะ เพื่อที่เราจะออกมาตัดได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ค่ะ เราจะเอามาใส่ภาชนะนี้นะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ พอเวลา ปลาของเราใช้ได้แล้วเนี่ย เราก็จะเอามีดอะตัดขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ แล้วก็เอาไปทอดหรือว่าเอาไปปิ้งไปย่างอะไรก็ได้ เนาะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เห็นไหมคะว่าง่ายมาก เตรียมของอ่ะแค่ ไม่กี่นาทีเอง เพราะว่าเรามีปลาที่สำเร็จรูปขายอยู่แล้วใช่ไหมคะ มันก็ง่ายๆ จากการที่เราเราไปซื้อนะเมื่อก่อนนี้นะ เราก็ชอบกินปลาส้มนะ โลนึงก็ประมาณที่เขาทำแล้วอ่ะ เจ็ดสิบแปดสิบบาทอย่างเงี้ย เป็นปลาส้มปลาจีนอ่ะ อันนั้นก็ก้างมันก็จะเยอะนิดนึงอ่ะเนาะ อืม แต่แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ย เราไม่สามารถจะกินได้ พอกินแล้วเราก็จะรู้สึกมันคันอ่ะ มันจะคัน คันที่ปากอ่ะ ยิบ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 เลย เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเราคิดแล้ว เราคิดเองอะนะว่าเราอาจจะแพ้ก็ได้ แล้วเขาอาจเขาอาจจะมีสารอะไรบางบางตัวที่เราไม่รู้ที่เขาใส่ลงไปเพื่อเป็นเพื่อการค้าเนาะ เพื่อการค้าการขายอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่เราทำเองอะ เราใช้แบบว่าไม่ได้เครื่องปรุงอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอา เราก็จะเอาใบตองนะคะ มาปิดทับไว้นะคะ ปิดทับไว้แบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ข้างนอกนี่แหละค่ะ อ่า พักทิ้งไว้ข้างนอกนี่แหละ โดยการที่ เรากลัวว่าเผื่อว่ามันจะมีน้ำออกมาเนาะ ปลาส้มมันต้องมีน้ำ เราก็จะลองในถาดอย่างนี้ แล้วก็ครอบ ครอบทิ้งไว้นะคะ ครอบทิ้งไว้ดูว่าสองวัน น่าจะสองวันน่าจะได้นะคะ แล้วเราก็จะมาดูกันอีกทีนะคะ ว่า ปลาส้มของเราเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูต่อนะคะ นี่ค่ะทุกคน ปลาส้มของเราก็เสร็จแล้วนะ โอ้แข็งมาก เราใส่ภาชนะแบบนี้เพื่อเล่น เราจะตัดออกมาให้มันเป็นสี่เหลี่ยม ทีนี้เราก็จะเลาะตรงนี้นะคะ เลาะ นี่ค่ะ เลาะ ออกค่ะ เราก็จะคว่ำ อืม อ่า เราจะคว่ำลงในเขียงนี้ นะคะ โหแบบหอมมากอ่ะ หอมมาก เดี๋ยวเราจะเอาไปย่าง เราจะเอาไปย่างให้มันสุก หรือใครจะทอดก็ได้นะ แต่ถ้าไม่อยากกินน้ำมันก็ ก็คือย่างแหละดี นึ่งก็ได้ นะคะ ให้มันสุก รอแป๊บนึงนะ แล้วก็ เอาออกละ ใบตองอาจจะติดไปนิดนึง เดี๋ยวแกะออกให้หมดเลย นี่พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราเลย ได้มาเป็นแผ่นแบบนี้เลยเห็นไหม เห็นไหม อ่า อย่างนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะหั่น คือเขียงเราก็เล็กอ่ะ เราจะหั่นนะคะ เพื่อที่จะให้มันสุกถึงข้างใน เราก็จะเอา ไม่ต้องเอาชิ้นใหญ่นะ เนาะ นี่ค่ะ เห็นไหม เราก็จะหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าที่ต่างจังหวัดเนี่ย เขาก็จะแบบว่า ถ้าจะสุกเขาก็จะเอาไปย่างเนาะ เอาไปปิ้งไปย่างอะไรอย่างเงี้ย นี่ เห็นไหม ได้แล้ว เห็นไหม เดี๋ยวอัตราส่วนอะไรต่างๆนี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ที่ใต้คลิปให้นะคะ เห็นไหมว่าปลาส้มของเรามันง่ายมาก เพียงแค่เราซื้อปลา มา เราจะใช้ปลา เขาเรียกว่าปลา ปลายี่สก หรือปลานวลจันทร์ก็ได้นะคะ มาทำเป็นปลากายก็ได้ค่ะ เขาบอกว่าแหนมปลากายอย่างเงี้ย อืม ทำเป็นแหนมปลากายอย่างเงี้ยก็ได้ ก็ได้เหมือนกัน ปลาที่ ปลาที่มันมีเกล็ดอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่เขาจะเอาทำเป็นปลาส้มอะนะ รู้สึกว่ามันจะหนาไปนิดนึง ขอบางอีกหน่อย ตอนนี้ก็เริ่มเปรี้ยวแล้ว ประมาณ ประมาณสองวันก็ทานได้เลยนะคะ ประมาณสองวัน ทานได้เลย พอดีมากๆ เนื้อแบบดึงมากเลยอะ ไอ้ที่มันจะเป็นดำๆเนี่ยก็คือข้าวนะคะ ทุกคน ข้าวที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อะค่ะ เรา เราไม่ได้ เราไม่ได้ไอ้อะไรนะ ตำให้มันละเอียดมากมาย เออ แต่มันก็จะมีอยู่ไม่ ไม่เยอะค่ะ นะคะ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วนะ นะ ปลาส้มของเรา เนี่ยมันน้ำมันก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆ ถ้าเรา ถ้าเราทิ้งไว้ข้างนอกอีกเนี่ยมันก็จะเปรี้ยวจัดนะ สองวันแล้วก็เราสามารถที่จะตัดแบบเนี้ย แล้วก็เก็บเข้าตู้เย็นไปเลยได้ เพื่อที่เป็นการหยุด หยุด ความเปรี้ยวของมันเนาะ เราเอาไปทอดก็ได้ ชุบ ชุบไข่อะ ชุบไข่ทอดก็ได้ นี่หนึ่งกิโลนะคะเนี่ย ได้เยอะไหม ได้เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ดูสิ อืม แล้วก็คือปลอดภัยอ่ะ ไอ้ที่แน่คือปลอดภัย เราทำเองเราปลอดภัย ผงชูรสนะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะความอร่อยมันก็อยู่ที่ปลาอยู่แล้ว แต่ถ้าเราต้องการความกลมกล่อม มันต้องเป็นแบบนี้เลย เกลือนะคะสำคัญ เกลือ ข้าวนี่เราจะใช้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรได้หมด ไม่มีปัญหา แต่ว่าเกลือนี่ต้องขอเลยว่าต้องเป็นเกลือเม็ดนะคะ ต้องเป็นเกลือเม็ดนะ อืม แล้วเราก็เอาทุกอย่างมาคลุกรวมกัน ก็หมักทิ้งไว้ เราจะเอาลักษณะ ให้มันเป็นภาชนะไหนก็แล้วแต่เรา เราจะห่อใบตองก็ได้ ห่อถุงพลาสติกก็ได้ เนาะ หรือเราจะเอาใส่ถาดไว้ ใส่ ชามใส่อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ได้หมดเลย แล้วก็เอามาตัดแบบนี้มันจะง่าย ง่ายต่อการกินมากๆเลยเห็นไหม เด้งดึงมาก ถ้า ถ้า เอ่อ เขาเรียกว่าการหมักดองอ่ะ การถนอมอาหารเนี่ย ถ้าอัตราส่วนมันพอดีนะ ของของเราอ่ะ แน่นอนไม่เสีย ปลาร้าก็จะไม่เหม็น ถูกไหม เออ ปลาส้มมันก็จะ ได้เนี่ย เห็นไหม มันก็จะทำให้ ส่วนผสมของเกลือ ส่วนผสมของกระเทียมเนี่ย ไป ไปทำปฏิกิริยา ทำให้มันคงตัว หรือทำให้มันแบบ เกิด กลิ่นที่หอมและอร่อย ไม่เหม็นบูด ไม่เหม็นเน่านะคะ ปลาถ้าเราทิ้งไว้เนี่ย แน่นอนถ้าเราไม่ได้ปรุงอ่ะ มันก็ต้องเหม็นถูกไหม มันก็ต้องเน่าเสียถูกไหม พอเราเอามาถนอมอาหารแบบนี้เห็นไหม ทำง่ายๆ ใครจะทำขายก็ได้นะ สูตรนี้ทำเลย เพราะว่าแม่เราเนี่ยทำ อยู่ที่ต่างจังหวัดเนี่ย ขายก็คือลูกค้าสั่งจองกันเลยนะ เออ ขายแบบไปทีเดียวหมด หมดขายทุกวัน อืม แต่มันก็จะช้าอยู่ที่ว่าแม่ก็ต้องมานั่งสับปลาเองอะไรอย่างเงี้ย ต้องตัดปลาเอง ทำอะไรเอง ขอดเกล็ดเองอะไรเงี้ย แต่เราอ่ะมีตลาดอ่ะ ซึ่งมีทุกอย่าง แล้วแต่เราว่าเราจะมาทำอะไร นะ ฝากไว้นะคะ หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ มีอะไรดีๆ แล้วเดี๋ยวจะมาบอกต่ออีกนะคะ รับรองได้เลยว่าไม่มีทางที่จะหมกเม็ด อยากให้ทุกคนมีอาชีพ อย่างน้อยอ่ะ ไม่ ไม่ทำเป็นอาชีพก็ทำกินเองได้ โดยว่าตอนนี้มันก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็เยอะแยะมากมายเนาะ อืม นะคะ แล้วประหยัดด้วย ถูกด้วย เนี่ยถ้าเราไปซื้อเนี่ย ตอนนั้นน่ะจำได้เลยว่า ไปซื้อที่ลพบุรีอ่ะ มันเล็กกว่านี้อีกนะ ชิ้นเล็กกว่านี้อีกนะ ห่อหนึ่งแพ็คหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีประมาณสิบชิ้นน่ะ ก็ร้อยสองร้อยนะ อ่า ไม่ต่ำกว่าห่อละสิบบาทอะอะ ประมาณนั้นแหละ แต่เนี่ยเราซื้อปลามาเนี่ย แปดสิบห้าบาทต่อกิโล เขาขูดเรียบร้อยให้เราเสร็จสรรพ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ถึงห้าบาทซะด้วยซ้ำเครื่องปรุงอย่างอื่นเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราขายอ่ะ ชิ้นละห้าบาทสิบบาทเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่ดูสิเนี่ยกิโลนึงนะนะคะเนี่ยได้เยอะมาก นะคะฝากไว้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ